การเดินทางมานครโฮจิมินห์ซิตี้ครั้งนี้ นอกจากเราจะมาเพื่อบันทึกเรื่องราวอันน่าสนใจเกี่ยวกับเทศกาลเต็ดเหนือนดา และได้ขอเข้าพบเพื่อสัมภาษณ์ความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการ
นี่ก็เป็นความสันฐาน ใช่
เส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีน
คือพระเจ้าเสานี่คือเสาอาโก
จากคุณสนั่นชาติเทพหัสดินณอยุธยา
ก็เรียกพระเจ้าเสา
ท่านกงสุลใหญ่ประจำนครโฮจิมินห์แล้ว
ความหมายมีรายละเอียด
โจยกับคุณสมศักดิ์
ได้เรียนแล้วว่าเรื่องของการ
ยังได้นัดหมายติดต่อขอเข้าพบกับท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศกัมพูชา
เรื่องความมั่นใจในขณะนี้นั้น ผม
พณท่านศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์ที่กรุงพนมเปญ
อยู่ในฐานะที่จะให้ความมั่นใจได้นะ
ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์
ผมมีหน้าที่จะมาดูแล้วก็ช่วยปกป้องท่าน
เพื่อขอความคิดเห็นเช่นกัน
นะเพราะฉะนั้นจากการดูในขณะนี้เนี่ย เห็นว่า คงจะต้องอดใจรอสักนิด
แต่ระหว่างที่ยังมีเวลาเหลือก่อนจะถึงวันนัดหมาย เราจึงใช้เวลาส่วนนี้เก็บข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเพิ่มเติม เพราะถึงแม้ในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา รายการเพราะว่าฟ้ากว้าง จะได้นำบันทึกเรื่องราวต่างๆอันหลากหลายและน่าสนใจจากการสำรวจเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีน โดยเฉพาะในส่วนของประเทศเวียดนาม มาเสนอติดต่อกันเป็นเวลาพอสมควรแล้วก็ตาม แต่ถ้าจะว่ากันตามความจริง ผมยังคิดว่ายังน้อยนิดเกินไป หากเทียบกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานของผู้คนแห่งแผ่นดินสุดปลายตะวันออกสุวรรณภูมิ ที่มีเขตแดนขอบขันธสีมาประชิดริมฝั่งทะเลจีนใต้แห่งนี้ ซึ่งด้วยเหตุผลข้อจำกัดของเวลาเท่าที่เรามีอยู่ ผมก็เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุด บันทึกการสำรวจจากเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีน นับตั้งแต่ทีมงานของเราได้รายงานมาโดยตลอด คงเป็นข้อมูลที่ชัดเจนล่าสุดอยู่บ้างสำหรับผู้ที่สนใจ ครับ เพราะมันเป็นสัจธรรมความจริงอยู่อย่างที่ว่า โลกในเวลานี้ได้ย่างก้าวเข้าสู่ยุคสมัยของสมรภูมิแห่งข้อมูลข่าวสาร และนั่นจึงทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมา ทีมงานของเราต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อยืนยันถึงความแน่นอนและเป็นไปได้ของเส้นทาง ที่ผมเชื่ออย่างยิ่งว่า คงมีท่านผู้ชมจำนวนไม่น้อยได้วาดฝันกันไว้ว่า จะเดินทางไปกับขบวนคาราวานประวัติศาสตร์ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพื่อสร้างมิตรภาพให้กับอินโดจีน สัปดาห์นี้รายการเพราะว่าฟ้ากว้าง จึงขอนำเรื่องราวอีกบางส่วนที่ทีมงานของเรามีเวลาเก็บเกี่ยวบันทึกกลับมาจากเวียดนาม พร้อมกับบทสนทนาสัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นรายงานล่าสุดของเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีน หลังจากที่ผมกับโจยและคุณสมศักดิ์ใช้เวลาสั้นๆ 2-3 วัน บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลเต็ดเหนือนดาหรือเทศกาลตรุษญวนที่นครโฮจิมินห์ซิตี้ และได้มีโอกาสเข้าพบขอความคิดเห็นจากคุณสนั่นชาติเทพหัสดินณอยุธยา กงสุลใหญ่ประจำนครโฮจิมินห์ ซึ่งนอกจากท่านจะได้ให้ข้อคิดเห็นและข้อปรึกษาแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้ว เราจะมีเวลาเหลือเล็กน้อยสำหรับเวียดนาม พวกเราจึงใช้เวลาส่วนนี้เดินทางไปยังจังหวัดเตนิน เพื่อบันทึกเรื่องราวของวัดเก๋าใดกันก่อน จังหวัดเตนินอยู่ห่างจากนครโฮจิมินห์ซิตี้ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว 96 กิโลเมตร โดยเส้นทางแห่งชาติหมายเลข 22 อันเป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับเส้นทาง RN1 ซึ่งชุดคณะสำรวจของเราใช้เดินทางกันมาจากกรุงพนมเปญ หรือแยกจากเมืองโกเดาหาตัดผ่านจังหวัดเตนิน ข้ามพรมแดนกัมพูชาไปเชื่อมเข้ากับเส้นทาง RN6 ที่ผ่านกำปงจาม กำปงธม เสียมเรียบไปสู่ศรีโสพลได้ ห่างจากตัวจังหวัดเตนินราว 4 กิโลเมตรมาทางทิศตะวันออก ในเขตหมู่บ้านที่มีชื่อว่าลองหัว คือที่ตั้งของอาณาเขตแห่งวัดเก๋าใด ที่มีพื้นที่ภายในกำแพงรั้วรอบขอบชิดกว่า 1 ตารางกิโลเมตร วัดเก๋าใดคือศาสนสถานของลัทธิเก๋าใด ที่ปัจจุบันมีชาวเวียดนามศรัทธานับถือกันมากกว่า 2 ล้านคน ลัทธิเก๋าไดสถาปนาขึ้นมาอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2169 โดยโงหมินเจี๊ยบ หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าโงแวนเจี๊ยบ ผู้เดินทางมาจากเกาะภูกวัก เกาะเล็กๆทางใต้ระหว่างพรมแดนกัมพูชาเวียดนาม และเป็นผู้หนึ่งที่นำกลุ่มชาวเวียดนามรักชาติต่อต้านการเข้าล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสในยุคนั้น ในด้านลัทธิศาสนา เก๋าไดใช้ดวงตาสวรรค์เป็นสัญลักษณ์สื่อความหมายแทนองค์ศาสดา ซึ่งลัทธิเก๋าไดเชื่อว่ายุคแรกของโลกคือสมัยที่พระเจ้าปรากฏให้มนุษยชาติได้รู้จัก ส่วนยุคที่สองคือยุคที่มนุษยชาติได้พบกับศาสดาองค์ต่างๆและเก๋าไดคือยุคสุดท้ายหรือยุคที่เรียกว่ายุคที่สามแห่งสัมพันธภาพระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ความน่าสนใจของลัทธินี้ นอกเหนือจากหลักปรัชญาที่รวมเอาแก่นคำสอนของพุทธศาสนา ลัทธิขงจื้อ ลัทธิเต๋า ฮินดู อิสลาม และคริสต์เข้าไว้ด้วยกันแล้ว สิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเข้าด้วยกัน หรือความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์แห่งความเปลี่ยนแปลงหน้าหนึ่งของเวียดนาม ก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย พากันแวะเวียนมาเยี่ยมชมอย่างวัดแห่งนี้
You can walk downstairs and you walk around and you can go in the middle. But today there are not ceremony. Yeah, the tourists can go upstairs.
ครับ และนี่ก็คือรายงานอีกหน้าหนึ่งจากเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีน ที่พวกเราได้ใช้เวลาส่วนที่เหลือบันทึกกลับมาจากเวียดนาม และอีกสักครู่ เราจะกลับมาฟังความคิดเห็นจากบทสัมภาษณ์ของพระท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศกัมพูชา ที่โจยกับคุณสมศักดิ์ได้บินด่วนไปสัมภาษณ์ท่านถึงกรุงพนมเปญ ถึงแม้ชุดคณะทีมงานสำรวจของเราจะได้ทำการเก็บเกี่ยวบันทึกเรื่องราวของประเทศกัมพูชา ประเทศที่เปรียบเสมือนประตูบานสำคัญของเส้นทางมิตรภาพในอินโดจีน มานำเสนอผ่านสายตาท่านผู้ชมไปแล้ว แต่ด้วยเหตุผลที่ว่ากัมพูชาคือประตูบานสำคัญที่สุดของเส้นทาง ข่าวคราวและกระแสสถานการณ์ความคืบหน้าของที่นี่ จึงเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญและสนใจอย่างยิ่ง
13 15 น.
และนั่นจึงทำให้ทีมงานของเรา บินด่วนไปประเทศกัมพูชาอีกครั้ง เพื่อขอเข้าพบและสัมภาษณ์ความคิดเห็นจากพระท่านศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศกัมพูชา ในฐานะตัวแทนภาครัฐที่มีความใกล้ชิดกับประเทศนี้ที่สุด
การ จะเข้ามาของคณะ คาราวาน ที่มาเนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นการสอดคล้อง อย่างยิ่งกับนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการจะให้ประเทศไทย เป็น ประตู มาสู่ประเทศอินโดจีน งั้นการที่จะมาทาง เรือบิน หรือจะมาทางอื่นก็ดีเนี่ยก็คงจะไม่ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว นะฮะเพราะว่าเราก็ทาง สนามบินดอนเมืองก็เป็นประตูที่จะนำมาสู่ประเทศเหล่านี้อยู่แล้วแต่ว่าการที่จะมาโดยทางรถยนต์นี้ผมคิดว่าจะเป็น เส้นทางที่เหมาะสมที่สุด ที่จะ เป็นการที่ว่าประเทศไทยเป็นเกตเวย์อย่างแท้จริง คือได้มาผู้ที่จะมาร่วมในโครงการนี้ก็จะได้มาสัมผัส กับความเป็นอยู่จริงๆชีวิตความเป็นอยู่จริงของประเทศในอินโดจีนเหล่านี้ สำหรับในกรณี กัมพูชานี้ผู้ที่มาก็จะได้เห็น ได้รู้ได้เห็นถึงความเป็นอยู่และก็ความต้องการ ของประเทศนี้ในการที่จะเพื่อที่จะช่วยในการ ได้แนวความคิดว่า จะมาลงทุนในด้านไหนกันบ้าง นะฮะถ้าที่ผมเห็นขณะนี้เนี่ยเมื่อถ้ามาแล้วเนี่ยคงจะเห็นแน่ๆว่าอาจจะต้องมา สิ่งที่เขายังต้องการขณะนี้คือการมา ลงทุนในการสร้าง โครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นถนนหนทาง ซึ่งที่จะมานี่ก็คงถนนทางก็คงยังไม่ค่อยดีเป็นลูกรังบ้างเป็นอะไรขรุขระบ้าง อันนี้ นักลงทุนไทยก็อาจจะมาสนใจที่จะมาทำ ถนนหนทาง แล้วก็เมื่อมาดูแล้วก็อาจจะเห็นว่าทางนี้เขาอาจจะยังต้องการ อย่างอื่นอีกเช่น ประปา ไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้เป็นการที่จะเข้ามาลงทุนได้ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไปที่จะมาเป็นการลงทุนในระยะยาว ที่ผ่านมานี้เป็นการลงทุนค่อนข้างจะเป็นในระยะสั้น แต่หากได้มาเห็นได้มาสัมผัสก็จะรู้ว่าทางประเทศเขานี่กำลังต้องการสิ่งเหล่านี้มาก นะฮะแล้วก็ แม้ว่าประเทศเขาจะยังยากจนอยู่มากในการที่จะมาทำลงทุนค้าขายมาผลิตอะไรเพื่อจะมาขายในประเทศนี้ก็ คงจะยังไม่สะดวก และก็คงจะไม่ได้กำไรมากนะเพราะเขาไม่มีกำลังซื้อ แต่หากมาสร้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องดีเพราะว่าเงินช่วยเหลือ เขาจะได้มาเยอะจากประเทศต่างๆ ประเทศทุกประเทศในเวลานี้ก็ได้คอมมิตที่จะช่วยเหลือเขาในการสร้างสิ่งเหล่านี้ โรงไฟฟ้าโรงผลิตไฟฟ้าโรง ทำน้ำประปาถนนหนทาง ตึกรามบ้านช่อง สนามบินนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้ามาลงทุนเขาจะมีเงินให้เรา เพราะงั้นนักธุรกิจไทยซึ่งสนใจจะมาลงทุนก็น่าจะคิดคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้
และนี่คือรายงานล่าสุด จากความเห็นของตัวแทนภาครัฐบาลไทยในกัมพูชา
นะฮะ อีกประการหนึ่งก็การที่จะ
ที่เราได้บันทึกกลับมา เมืองเว ประเทศเวียดนาม ผมขอนำท่านกลับมาติดตามบันทึกการสำรวจเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีน จากชุดคณะสำรวจของเราที่เมืองเวกันต่อไปครับ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2536 เช้านี้ทีมชุดคณะสำรวจของเราเริ่มออกเดินทางกันต่อ อันเป็นเส้นทางในช่วงที่ 6 ซึ่งเราจะข้ามพรมแดนประเทศเวียดนามเข้าสู่ประเทศลาว และมีปลายทางของวันนี้กันอยู่ที่เมืองสวรรณเขต เส้นทางจากเมืองเว เรายังคงใช้เส้นทางหมายเลข 1ที่เป็นทางหลวงสายหลักเชื่อมระหว่างเหนือใต้ ถนนยังคงสภาพเป็นทางลาดยาง และอาจจะไม่สามารถเรียกอย่างเต็มปากได้ว่าเป็นถนนชั้นดี แต่มันก็มีความราบเรียบและสะดวกสบายพอสมควร แม้จะอยู่ท่ามกลางทัศนวิสัยที่พร่าพรายไปด้วยสายฝนอย่างเช้านี้ จากเวถึงกวางตรีระยะทางราว 56 กิโลเมตร และเลยต่อไปอีกประมาณ 14 กิโลเมตรถึงดองหา พวกเราใช้เวลาขับรถท่ามกลางม่านฝนที่โปรยปรายไม่ขาดเม็ดอย่างระมัดระวังกันไม่ถึงชั่วโมงครึ่ง จากดองหาเราแยกซ้ายเข้าสู่เส้นทางหมายเลข 9 สภาพเส้นทางที่ตัดเรียบชายฝั่งเริ่มเปลี่ยนเป็นไต่ลัดเลาะไปตามหุบไหล่เขาที่มองเห็นทิวเทือกสลับซับซ้อน
นอกจาก รถบรรทุกสินค้า ซึ่งวิ่ง เป็นประเภทคู่ใจแล้ว เส้นทางสายนี้ ผมยังเจอกับรถประจำทาง
ระหว่างบนเส้นทางหมายเลข 9 จากดองหาถึงพรมแดนที่ด่านลาวบาว ตลอดระยะทางประมาณ 83 กิโลเมตรนี้ เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของอดีตสงครามเวียดนามมากที่สุดสายหนึ่ง เสียดายที่การเดินทางเที่ยวนี้ของเรา ยังเหลือระยะทางอีกหลายร้อยกิโลเมตรรอคอยอยู่ข้างหน้า จึงไม่มีเวลาพอที่จะหยุดดูซากของสมรภูมิที่มีอยู่หลายแห่งบนทางช่วงนี้ได้อย่างละเอียด
เขา
และเมื่อเวลา 11:10 น.พวกเราก็มาถึงด่านลาวบาว ด่านพรมแดนระหว่างเวียดนามลาว ด่านเล็กๆที่กำลังจะกลายเป็นด่านสำคัญของเส้นทางการเปิดทางออกสู่ทะเลให้กับลาว และมีผลต่อภาคอีสานของไทยในอนาคต ท่านผู้ชมที่เคารพครับ โปรดติดตามรายงานจากบันทึกการสำรวจเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า อันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศลาว ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของการเดินทาง สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับ